สำหรับแบบประเมิน Mental Health Check-in นะครับก็เป็น เครื่องมือนะครับของกรมสุขภาพจิตนะครับในการประเมินภาวะทางจิตใจนะครับก็ตัวนี้พัฒนาโดยศูนย์สุขภาพจิตทั้ง 13 แห่งนะครับ เครื่องมือตัวนี้อยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะครับก็จะช่วยทำให้เรารู้นะครับภาวะจิตใจของเราเองนะครับในประเด็นในเรื่องของความเครียดนะครับ ภาวะเนี่ยละ ภาวะล้าหมดไฟในบุคลากรสาธารณสุขนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายครับ ประโยชน์ก็ทำให้ในกลุ่มเสี่ยงก็จะทำให้เรา รับรู้สภาพจิตใจของตัวเองว่าในประเด็นไหนที่เรามีความเสี่ยงนะครับเพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับ แล้วก็ในส่วนของประชาชนทั่วไปก็ทำให้เรารับรู้สภาพจิตใจของตัวเราเองเช่นกันครับ หลักๆเลยกลุ่มเสี่ยงก็จะมีทั้งกลุ่มที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเองนะครับหรือเป็นผู้ที่สัมผัสและต้องได้รับผลกระทบเช่นถูกกักตัวนะครับหรือว่าเป็นญาติ นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการนะครับประชาชนติดต่อกันทำให้เกิดความรู้สึกเครียดนะครับแล้วก็ในกลุ่ม เปราะบางต่างๆเช่นผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจหรือว่าผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังครับ ง่ายๆนะครับเราก็สามารถ เข้าใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้โดยการสแกน QR code นะครับโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรเลยนะครับ QR code เนี่ยก็จะถูกประชาสัมพันธ์ไปทางอสม.และหน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็ในเว็บไซต์ของหน่วยงานสาธารณสุขก็จะมีนะครับหรือว่าเราอาจจะ search เข้าไปนะครับในเว็บใน Search Engine ต่างๆนะครับโดยที่เราพิมพ์ภาษาอังกฤษไปว่า Mental Health Check-in นะครับก็จะสามารถพบ QR code นะครับ ครับสำหรับกรณีที่เราพบว่ามีความเสี่ยงนะครับก็แนะนำช่องทางที่สามารถให้รับคำปรึกษาได้นะครับเช่นสายด่วนสุขภาพจิตนะครับ1323นะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับเว็บเพจของโรงพยาบาลจิตเวชนะครับนครพนมราชนครินทร์เอง นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เรามีบุคลากรทางสาธารณสุขที่อยู่ที่เราสะดวกอยู่ใกล้เราก็สามารถไปขอรับคำปรึกษาได้นะครับหรือเราอาจจะเข้ามาขอรับคำปรึกษาที่โรงพยาบาลจิตเวชเองก็ได้ครับ